เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอากระบะสวยๆปีใหม่มาให้ชมนะคะ ก่อนที่จะ หมดล็อตก่อนนะคะ วันนี้ก็เอาตัว สองจุดสี่ อี ออโต้ สี่ ประตูพร้อมหลังคาแคลรี่บอยสวยๆเดิมๆมาให้ชมนะคะ ตัวรถเนี่ยบอกเลยเราคัดสรรคุณภาพให้แล้ว คันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานจากการไฟฟ้าค่ะนะคะ ซึ่งลูกค้าก็จะทราบดีอยู่แล้วว่ารถหน่วยงานจะมีการตรวจสอบเช็คระยะเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าได้รถสวยรถดีรถเดิมโครงสร้าง original โรงงานแน่นอน คันนี้มาในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นราคาค่าตัวที่ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครสนใจตามหารถสวยๆนะคะ แบรนด์หลักซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ไม่ควรพลาดคลิปน้องก็จ๋าดูคลิปจบแล้วสนใจรถโทรเข้ามานะคะ มาเอารถดีๆสวยๆกัน พูดถึงว่านะคะน้องจ๋าเนี่ยมีรถให้เลือกหลายคันอยู่แล้วนะคะ บางทีสเปคเดียวกันสีเดียวกัน ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันเนี่ยนะคะ แต่ลูกค้ายังไม่มีรุ่นไหนที่ถูกใจเลยนะคะ แต่อาจจะมาเห็นคันนี้ สองห้าหกเจ็ด แล้วอุ๊ยอาจจะสะดุดทะเบียน สอง อาจจะมาสะดุดตรงที่มีหลังคาให้แล้ว สาม และเป็นรถหน่วยงานด้วยเป็นรถที่พร้อมขับนะคะ อาจจะทำให้ลูกค้าชื่นชอบคันนี้ก็เป็นได้นะคะ มาดูความสวยความเดิมกันเลยค่ะ ลูกค้าพูดถึงความคุ้มค่าคุ้มอยู่แล้วนะคะ ด้วยรถเดิมๆที่เราเอามาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคมหน้าใสๆสวยๆนะคะ ไฟตัดหมอกคู่เดิมคู่แท้ พร้อมกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ๆเลยนะคะ กระจังหน้าเนี่ยกระจังแท้กระจังเดิมนะคะ ไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะคะ ลูกค้าเน้นความเดิมเอาไปใช้งานต่อยอดธุรกิจส่วนตัว หรือจะเอาไว้ใช้ในครอบครัวก็ได้นะคะ ส่วนหลังคาแคลรี่บอยเนี่ยนะคะ ลูกค้าบางท่านก็อยากได้ ลูกค้าบางท่านก็ไม่อยากได้ ก็สามารถแจ้งจ๊ะจ๋าได้เลยนะ เราจัดจดทะเบียนให้ในส่วนของลูกค้าที่จะเอาไปใช้งานเลย หรือใครบอกว่าพี่ไม่ต้องการแคลรี่บอยพี่ก็แจ้งจ๊ะจ๋าได้ เราทำให้ได้นะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ รถซื้อครบจบพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เน้นเดิมโครงสร้างจริงๆนะคะ ซุ้มฝากระโปรงเดิมสวยๆนะคะ รถนี้นะคะสวยมากนะคะ ล้อแม็กอัลลอยสี่ล้อดิสหน้าดำหลัง เบ้าโช้คปีกนกไม่มีแก้ไม่มีเปลี่ยนไม่มีแปลงนะคะ ลูกค้าเราขายรถเน้นเดิมค่ะ สวยๆอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าคันนี้ใครสนใจก็รีบติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามานะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบไฟระบบเบรกนะคะ หรือว่าระบบแอร์การใช้งานต่างๆนะคะ กระจกอัตโนมัติไฟฟ้ามันเลื่อนได้ปกติไหมนะคะ บอกเลยทุกอย่างใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมจากป้ายแดงนะคะทุกอะไรเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทั้งหมดนะคะ แต่สิ่งที่คุ้มค่าไปมากกว่านั้นคือนะคะ จะได้หลังคาแคลรี่บอยไปใช้งานได้เลย ลูกค้าที่อยากได้แล้วก็ต้องการอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ติดตั้งเนาะเราก็มีให้ครบพร้อมนะคะขายรถสวยเน้นเดิมนะคะน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ไฟท้ายสวยใสนะคะดูเดิมๆนะคะตัวแกบด้านข้างนะคะตัวรถล้อแม็กเดิมสวยทั้งหมดนี่นะคะตัวแค่ทรงแค่ซีสภาพเดิมไม่มีแก้ไขดัดแปลงนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะรถของจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เนี่ยนะคะอยู่ที่บริษัทเนี่ยรถของเราซื้อได้ทุกคันสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ไม่ต้องกลัวเล่มชำรุดสูญหายไม่ต้องกลัวหลุดจำนำไม่ต้องกลัวโดนตัดต่อแคสซีมาไม่ต้องกลัวจมน้ำนะคะเราคัดให้จริงๆนะคะเรามีรับประกันในสัญญาซื้อขายให้คุณลูกค้าได้สบายใจหายห่วงนะคะหมดกังวลในการเลือกซื้อรถที่เรานะคะคันนี้นะคะลูกค้านะมันได้หลังคาแคลิบอยมันก็ดีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เดินทางไกลหรือชอบขนของขนสัมภาระนะคะหรือว่าค้าขายทำเจ้าของกิจการส่วนตัวนะคะขนคงขนของไปค้าคงค้าขายหาลูกคงลูกค้าใส่ของไปนำเสนอสินค้านะคะก็เอาสภาพไปใช้งานเดิมๆแบบนี้ liner ก็มีให้แล้วนะคะสังเกตได้เลยว่ารถไม่ได้บรรทุกหนักนะคะเป็นรถหน่วยงานการไฟฟ้านะตัว liner ดูสวยใหม่สะอาดเนียนกริบนะคะสะโพกซ้ายสะโพกขวาไม่มีแก้ไขดัดแปลงตัดต่อนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีแก้ไขดัดแปลงแต่อย่างใด ถ้าลูกค้าจะเอาไปใช้งานเดิมๆนะคะรับรองว่าเอาไปใช้ได้ต่ออีกหลายปีนะคะและที่สำคัญนะคะรถที่นี่นะคะที่น้องจ๊ะจ๋านำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้เห็นเนี่ยคือรถซื้อได้อาชีพและซื้อได้ทั่วประเทศลูกค้ากังวลในการขอสินเชื่อหรือว่าติดขัดปัญหาตรงไหนสอบถามจ๊ะจ๋าได้ส่วนเรื่องความเดิมของรถเนี่ยเดิมแน่นอนจีจ๊ะจ๋าจะนำเสนอให้ชมนะคะสวยจริงนะคะลูกค้ารถเดิมเรื่องภาษีพรบหรือว่าน้ำมันเครื่องลูกค้าจ๋าตรงนั้นให้เป็นหน้าที่ของเรานะคะน้องจ๊ะจ๋าดูแลให้นะคะตัวสติกเกอร์นะคะ Prerunner ด้านซ้ายเมื่อกี้ยังไม่เห็นใช่ไหมคะอาจจะลอกแล้วเราลอกออกแล้วเราก็ขัดสีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวติดให้นะคะในส่วนของด้านซ้ายนะ อ่ะมาดูแคสซี แคสซีแท้แคสซีเดิมล้ออะไหล่มีแล้วนะคะครบคันนี้ เลขตัวถังชัดเจนไม่มีตอกใหม่ปั๊มใหม่ไม่ต้องกลัวนะคะแคสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอนแล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะเดิมๆแม็กอัลลอยสวยนะคะถ้าใครบอกว่าคันนี้สวยนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยอยากโทรกลิ้งกลางหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์อยากให้น้องจ้าจ๋าโทรหาก็สะกิดเข้ามานะคะเบอร์โทรน้องจ้าจ๋าสามารถ add ไลน์ขอดูภาพนิ่งรอบคันนะคะรอบมุมได้เลยนะคะคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ หนึ่งแสน นิดๆนะคะรถเข้าศูนย์ตรวจสอบสภาพตลอดนะคะในส่วนของเรื่องรถมือสองทุกวันนี้นะคะลูกค้าลูกค้าเขาสามารถตรวจสอบได้เพราะว่ามันสื่อออนไลน์มันแรงนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวบริษัทเพชรยนต์เปิดทำการมา ยี่สิบห้า ปีไม่เอาชื่อเสียงนะคะมาวัดมาทิ้งกับเรื่องแบบนั้นแน่นอน มาดูภายในนะคะ ลูกค้านะดูภายในดูความกว้างความสวยความสดความใหม่ ตัวบงตัวเบาะนะคะ เบาะแท้เบาะเดิมนะคะ เป็นแบบ manual นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ มาพร้อมคอนโซลเกียร์ที่สภาพสมบูรณ์แบบสุดๆ ที่พักแขนไม่มีขาดไม่มีชำรุด ตัวเบาะสมบูรณ์แบบเบาะแท้เบาะเดิม standard โรงงานนะคะ ดูได้เลยเบาะเต่งๆตึงๆนะคะ ลูกค้าซื้อรถเกรด A ไปใช้งานค่ะ ขอย้ำรถเกรด A นะจ๊ะนี่ ที่พักแขนกล่อง cool box นะคะ แผงคอนโซลด้านหน้าไม่มีซีดไม่มีขาว headroom ยิ่งขาวใสสวยสะอาดนะคะ สวยมากนะคะน็อตทุกตัวเนี่ยไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดลูกค้าดูรายละเอียดชัดเจน ถ้าคุณลูกค้ามองว่าคันนี้สวยแล้วชอบนะคะ ลูกค้าโทรหาจ๊ะจ๋าได้เลย หรืออยากจะ walk in เข้ามาบอกว่าจะเอารุ่นนี้แหละนะคะ เป็นทะเบียนอะไรก็ได้ยังไม่จองนะคะ ไม่เป็นไรคุณพี่จอดเรียงราย ยี่สิบ กว่าคันคุณพี่มาจิ้มเอาได้เลย วันนี้น้องจ๊ะจ๋าถอดเอารีวิวเดี่ยวมาให้ชม เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าได้อัปเดตสต็อกไปแล้วนะคะ เผื่อใครที่ไม่อยากอาจจะมีบางท่านไม่สะดวกเข้ามาแล้วเห็นรายละเอียดตัวรถโครงสร้างคันนี้ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดู พวกเม็ดองเม็ดอาร์คลักษณะเหล่านี้นะคะ เห็นแล้วว่าสวยว่าเดิมนะคะ จองออนไลน์มาได้เลยค่ะนะคะ ผ่านบัญชีบริษัทเพชรยนต์ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสค่ะ ในส่วนของอาจจะเห็นว่ามีค่าฟงค่าฝุ่นนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋า clean ทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบ ลูกค้าไม่ต้องกังวลในส่วนนี้นะคะ ลูกค้านะ วันที่มารับรถนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าฟรีดาวน์ลูกค้าใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ วันที่มารับรถนะคะ ลูกค้าใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวในกรณีที่ลูกค้าออกรถแบบฟรีดาวน์นะคะ บอกเลยซื้อง่ายขายคล่อง สามารถเอารถขับกลับบ้านได้ภายในวัน หรือว่าจะให้น้องจ๊ะจ๋าดำเนินการให้อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ เตรียมเอกสารรอที่บ้านได้เลย เราสามารถให้เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ลูกที่เอ้ยให้ลูกค้าถึงที่ทุกที่ทุกจังหวัดนะคะ บอกเลยนะหรือใครจะซื้อสดนะคะ ลูกค้าเล่มโอนได้ปกตินะ เพราะว่าเอกสารรถของเราเนี่ยชัดเจนค่ะตรวจสอบ story ที่มาที่ไปได้ทั้งหมดนะคะ ใครที่กังวลนะคะ บอกเลยข้อนั้นตัดออกได้เลย หรืออยากจะชัดเจนกว่านี้คือโทรหาจ๊ะจ๋านะคะ หรือจะปรึกษาเรื่องการจะหาคนมาร่วมรายได้ หรือว่าอยากจะให้น้องจ๊ะจ๋าช่วยเหลือด้านไหนก็โทรเข้ามา เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะคะ ไมล์หนึ่งแสนนิดๆเนี่ยนะคะ ลูกค้าสภาพเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าด้วยตัว body รถภายนอกภายนอกภายในเนี่ยสวยเดิมจริงๆนะคะ รับประกันลูกค้าซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าไม่มีผิดหวังค่ะ ได้รถสวยคุณภาพแน่นอนตัวเลือกเยอะแน่นอนค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ น้องจ๊ะจ๋าขอรับประกันก่อนอันดับแรกว่าเครื่องเกียร์เรามีให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เดิมไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ สภาพสวยๆนะคะ คุณลูกค้าแบตเตอรี่สวยเดิมสดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวท่อเก็บสายไฟหรือรายละเอียดตัวเครื่องยนต์ลูกค้าดูได้เลยว่าไม่มีการแปลงนะคะสีรอยแต้มมาจากโรงงานเนี่ยอยู่ครบรถคันนี้เนี่ยใช้อยู่ในกรุงเทพวิ่งอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วนะคะเรื่องดินเค็มหรือว่ารถเดิมรถจมน้ำลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะเราไม่เอาเข้ามานะคะเน้นเครื่องยนต์เดิมๆค่ะนะคะวันนี้จ้าจ๋าเอามาให้ชมด้วยตัวฝาน็อตกระโปรงเนี่ยลูกค้าดูได้เลยนี่ดูชัดๆเลยน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะตัวถัดมาก็จะเป็นพวกปั๊ม เอ บี เอส นะคะพวกระบบองค์ระบบแอร์หรือว่ากรองอากาศลูกค้ากลัวว่ามันไม่เดิมนะคะลูกค้าลูกค้าจ๋านะคะเดี๋ยวเราจะเช็คให้ทำความสะอาดให้ทุกอย่างนะคะน็อตยึดคือโคมไฟหน้านะคะคานหน้าเดิมๆนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดลูกค้ารายละเอียดเหล่านี้สำคัญเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามแต่น้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ชมแบบสบายใจหายห่วงซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้ความสบายใจดูแลลูกค้าทุกท่านเหมือนคนในครอบครัวนะคะรับจริงรับประกันคุณภาพความพึงพอใจและที่สำคัญคือในการบริการของน้องจ๊ะจ๋านะคะน้องจ๊ะจ๋า support ลูกค้าทั่วประเทศจริงๆนะคะใครที่กังวลส่วนไหนหรือว่าเคสยากยังไงนะคะลองให้จ๊ะจ๋าดันก่อนนะคะลูกค้าสู้จ๊ะจ๋าสู้กับลูกค้านะคะสุดท้ายเราก็ได้รถไปขับนะคะออกง่ายทุกอาชีพนะคะจะมาเงื่อนไขไหนปรึกษาจ๊ะจ๋าก่อนนะคะถ้าโอกาสผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องจ๊ะจ๋าถึงจะให้ลูกค้าโอนจองล็อกรถและจัดไฟแนนซ์นะคะปรึกษาได้ยินดีเลยนะคะเรื่องคุณภาพการสแกนเคสน้องจ๊ะจ๋ารับประกันค่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปนะคะน้องจ๊ะจ๋าฝากขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ ถ้าสนใจจริงๆอยากได้คันนี้ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าเราก็ขายออนไลน์อยู่แล้วนะคะน้องจ๋าพร้อม support ลูกค้าเสมอค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ